มาเด้อพี่น้องสุขูสุคนครับ มาเบิ่งอีหยังนี่บ่าวหมูกับสาวหน่อยนี่โอ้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 ยว่าสิบ่ได้เฮ็ดก็ได้คือเก่าครับนี่สาวหน่อยตาดีครับเบิ่งดอกนี่ว่ามันเห็ดละโงกแถมมาแถมดอกนี่อีกโอ้ยสองเด้งเอ้าไม่เสียเวลาครับ มาขุดเอากันเลยบ่ขาเขาสิยาวบ่นี่ล่ะ FC เห็ดชนิดนี้นี่คือสเต็ปเขาเลยครับเห็ดชนิดนี้ออกคู่กันบ่ไกลกันจังซี่ล่ะครับ เห็ดปวกตาบ หรือว่าเห็ดโคนนั่นละภาษากลางอันคนไทยเฮาก็ได้นี่ครับโอ้ยขาแม่อ่อนซ่อนขาวแท้
ได้งามแต่ดอกนี่เอา
เจ้าก็สร้างตาดีเห็นเนาะ
ยาวไหมมึงขาเพิ่นไหมเอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสาบขาเห็ด FC เอาขึ้นมาให้เบิ่งแล้วครับ ดอกแรกเบิ่งพี่น้องเห็ดครับโอ้ยอ่อนซ่อนเบิ่งหน้าดอกแหลมเป็ดเบิ่งกีบดอก FC กีบดอกทางข้างสุดยอดครับดอกแรกครับตามดอกสองถมหลุมแรกไปก่อนโอ้ยเนาะอ่อนซ้อนดี
ขาเพิ่นมึงขาวจัวเลย
สาวหน่อยตาดีครับ
แนมไกลๆก็ว่าขาวแล้วมึง
เฮ้อ
ไว้สะออนได้จังไดพี่น้องเอ้ยเห็ดงามๆเหมือนคนเก็บสะออนคนเมืองอะสะออนคนเก็บแหงสะออนคัก
แม่นยังเด้ FC ครับบ่คิดว่าสิได้เฮ็ดจักหน่อยเด้นี่กับสาวหน่อยนี่
มาสวยๆสายก็มูอีกต่างหาก
เขาป่าซ่าแฮงเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกนี่เบิ่งใกล้ๆ
อันนี้ขาหัก
พี่น้องขาวเนียนขาเพิ่นกีบดอกดันดินขึ้นมาเอาเบิ่งคู่กันบัดนี้พี่กับน้อง
นี่มึง
อุ้ยจะใส่เว้าคำใดครับพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยต้องยกนิ้วโป้งเลยตัวนี้
สุดยอดครับ เอาว่างให้เบิ่งเลยนี่เด็ดครับเด็ด